ตอนนี้ตัวก็ได้กลับมาจากเงินดีแล้วก็ได้ไปรับพัสดุมาทั้งหมดสี่กล่องเนาะนี่เนาะทุกคนเนาะตอนนี้ก็ได้มาอยู่ที่หน้ากล่องเครื่องของเราแล้วทั้งหมดสี่กล่องใหญ่ๆแบบนี้เลยทุกคน แล้วก่อนอื่นสบายดีท่านผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามารับชมในตอนนี้เนาะตอนนี้ตัวก็ได้กลับมาจากเงินดีแล้วก็ได้ไปรับพัสดุมาทั้งหมดสี่กล่องเนาะแล้วมื้อนี้เฮามาฮอดเฮือนกับบังเอิญมาเห็นกกกล้วยเฮากกที่ตัวเคยถ่ายทุกคนได้เบิ่งเห็นบ่มันหนักหลายทุกคนแล้วมันก็ถึกบนค่ำแน่เฮ็ดให้ต้นบักกล้วยหักเนาะที่นั่นเด้อบ่นี่
ยกนี่ขึ้นเอานี่ขับเพราะว่ามันบ่ตาย
อ่ะทุกคนเดี๋ยวตัวสิยกนี่ขึ้นก่อนแล้วเดี๋ยวเฮาสิไปเปิดกล่องนำกันนะว่าสิมีหยังแน่สี่กล่องบักใหญ่ทุกคนเอ้ยคำไว้เลยเรียบร้อยทุกคนคันว่าสิตัดเลยมันก็ยังบ่ทันแก่ดีเทื่อเนาะไปพ่อไปเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวตัวสิพาทุกคนไปเปิดกล่องสุ่มนำกันเนาะ <laughs> เพราะเป็นกล่องสุ่มเนาะกล่องที่ว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเนาะทางฝั่งไทยแหละเพิ่นไปย้ายไปอยู่ต่างประเทศเนาะเพิ่นส่งมาให้ตัวก็หากก็ฮอดเฮือนสดๆมันๆแหละแล้วก็สิมาเกี่ยมเครื่องเกี่ยมของมื้ออื่นก็สิเตรียมไปไทยแล้วเนาะมื้อนี้ก็ก็ที่จริงว่าสิไปมื้อนี้แต่ว่าคาคาเฮือนดีพี่น้องเนาะคาเพื่อนดีของน้องชายของแม่ก็เลยแบบว่าโอเคซั่นก็เลื่อนไปก่อนมื้อนึงก็เลยว่าฮอดยามแล้วก็กลับมานี่อีกเทื่อนึงเนาะเดี๋ยวเราสิไปเปิดกล่องสุ่มนำกันเนาะนั่งบ่ได้เออไปอ่ะไปนิดนึงนี่เนาะทุกคนเนาะตอนนี้ก็ได้มาอยู่ที่หน้ากล่องเครื่องของเราแล้วทั้งหมดสี่กล่องใหญ่ๆแบบนี้เลยทุกคน แล้วก่อนอื่นมันก็ต้องขอขอบใจเอื้อยเพิ่นหลายๆเนาะที่ว่าส่งเครื่องมาให้ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วเนาะก็ที่จริงก็เป็นครั้งที่สองเลยแต่ว่าครั้งครั้งที่สองหันเป็นแบบส่งเครื่องตัวนั้นจะมาฮอดก่อนแต่ว่าตัวนี้สิมาฮอดช้ากว่าเนาะเนื่องจากว่าที่จริงเพิ่นแจ้งมามื้อวานนี้แล้วก็มื้อวานนี้เพิ่นแจ้งมาก็ค่ำแล้วเนาะทุกคนเนาะร้านเขาเจ้าก็ปิดแล้วก็เลยแบบว่าโอเคซั่นมื้อต่อมาสิมาเอาแล้วก็เลยเอาไปเอามาค่าเงินเงินดีอีกบัดนี้ ไปหมดมื้ออีกเลยแบบว่าที่จริงตัวก็พอว่าสินอนพุ่นใดแต่ก็เลยว่าเป็นห่วงต้นไม้เนาะเพิ่นส่งมาย้านมันสิเหี่ยวสิตายเสียน้ำใจเพิ่นเนาะส่งมาก็บ่แม่นน้อยๆทุกคนก็เบิ่งอยู่เด้คันว่าบ่ไปเอาเดี๋ยวมันสิเฮ็ดให้มันซ้ำแล้วมันก็สิตายไปเนาะเพราะว่ามันขาดน้ำเพราะว่าหลายมื้อละซั่วสิส่งมาแต่ไทยมาอยู่ค้างอยู่สางของไทยแล้วก็ซั่วสิส่งมาข้ามมาลาวอีกน่าจะประมาณสามถึงสี่มื้อที่มันบ่ได้กินน้ำเนาะต้นไม้ต้นนี้พวกพวกนี้นี่แหละตามที่ฮู้นี่ก็ต้นฝรั่งเนาะเพิ่นส่งมาบอกตัวละรายละเอียดเนาะอ่า
ต้นฝรั่งความลาวมันต้นมักสีดา
แม่นมักซีดา
แต่ว่าความเชียงขวางซำเหนือเอิ้นมะโอ้ย
โอ้ย
มะโอ้ย
หลายเลยทุกคนสี่กล่องเอ้ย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 
อ่าโอ้ สวนเฮามันสิเป็นสวนมักสีดาแหละวะบัดนี้
นั่นแหละทุกคนส่วนต้ยสิไก่เป็นส่วนสีดาล่ะเป็นส่วนอ่าฝรั่งแล้วทุกคนรู้สึกว่าเด้โอ้โหทุกคน เฮ้ย เท่เว้ย โอ้โห
อันยื้อเนาะ
มันบ่แม่นต้นน้อยๆเลยเด้นี่ทุกคน
ยื้อ
บ่ฮู้ว่าอันนี้มันพันธุ์หยังทุกคนเด้ อ่า บ่ฮู้เพิ่นบ่ได้เขียนว่าอันนี้มันพันธุ์หยัง แต่ว่าหลักๆที่ตัวอ่านอ่านไว้เนาะก็คือมีสามพันธุ์หลักๆคือมีพันธุ์กิมจู้ หงเปาซื่อ แล้วก็ พันธุ์หยังก็ตัวเบิ่งแป๊บนึงเด้อ สุยมี่เนาะ นี่ทุกคน อันนี้ ฮู้บ่ทุกคนจำนวนทั้งหมดนี่เฮาขอบอกเลยนะเฮาฮู้แล้วเนาะว่าเพิ่นฝากมาให้พุ่นน่ะ โอ้โห
เออมันน่าสิลุ้นออกมา
ใบมันหล่นละทุกคน ต้องได้เอาไปพักฟื้นด่วนเลย
เออเขานับมันเลย
ขนกันว่าพอเอาไปไว้บนเด้อ
อย่างม่วงเหรอ
อือมันจนแห้งเลยทุกคน จนสิบ่มีน้ำละไปพอไป ขนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวไข่ไข่ทั้งหมดก่อนซะ ไข่ไม่พอ
ชื่อมิด
นี่ได้มีดนะ เพราะว่า เว้าหลายละอันนั้นแล้วอีตุ่นมันนะเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาช่วงแรงๆทุกคน มาแต่เงินดีใหม่ๆมาแต่แรงๆแล้วก็เลยว่าโอเคมันก็เหมาะสำหรับที่สิเอาต้นไม้มาพักฟื้นเพราะว่าอากาศมันพอดีได้แล้วก็สิรดน้ำมันเลยเนาะ ดินมันแห้งหมดแล้วทุกคนโซซิมฮอดนี่ตัวคิดว่ามันน่าจะสี่ห้าห้ามือละ โอ้ยเฮาเราบ่ฮู้พอเดี๋ยวเดี๋ยวมันพันเด้อ เบิ่งทุกคนมันเขียนใช่บ่หรือว่าจังไดวะ ส่งสาร โอ้ยก็มีอยู่นี่ได้ล่ะ บ่ได้บอกเนาะทุกคน สิริต้นตะกู ไม่ฮู้ครับผม ไม่ฮู้ว่าพันธุ์อีหยัง <laughs> แต่ว่าอ่านอยู่นี่เดี๋ยวตัวอ่านมันก่อน
ทุบมันรู้เลยป้าเลย
หึ
เขาทุบยอดมันมันประชุดอ่ะ
อืมมันจะตายเนาะ อันนี้มันน่าจะอันนี้เป็นชื่อผู้ส่งชื่อเนาะทุกคนเนาะชื่อสถานที่ชื่อโกดังเนาะ อือทุกคนรู้ว่าจำนวนทั้งหมดทั้งหมดมีร้อยต้นเลยทุกคน เอาไปเอามาส่วนตัวที่กลายเป็นส่วนนะฝรั่งส่วนสีดาแล้วเนาะ กะบ่เป็นอย่างเนาะทุกคนขอขอบใจเพื่อเอื้อยเพื่อนหลายๆเนาะที่ส่งมาให้ตัวกะ ตัวก็ดีใจหลายๆเนาะ ดีใจขนาดเลย ดนๆกะมีคนส่งเอื้อยเพิ่นก็ส่งมาให้นี่กะหลายเทื่อแล้วโอ้ยอันนี้เป็นทางๆเลยว่ะเสลียงนี่ โอ้ยอันนี้หนักเลยอันนี้ บ่ฮู้ว่า เพิ่นว่าเพิ่นแถมมาเนาะบ่ฮู้ว่าตัวใดตัวแถมที่จริงตัวนี้หนักๆทุกคนแต่ว่าราคาส่งอันซ้ำกันหมดเลยทุกคนกล่องนึงสิตกอยู่ประมาณกล่องบ่เป็นประมาณดอกกล่องนึงสามร้อยบาทเนาะที่ว่าเพิ่นส่งมาให้ตามที่เราไปเอาอยู่ขนส่งเนาะอยู่ที่ไทยกะส่งมาอยู่ที่ขวมิตรภาพกะและอีกราคานึงแล้วกะส่วนอยู่ขวมิตรภาพมาหามาหาลาวเนาะมาหาอยู่ที่ลาวก็อีกเพิ่มอีกราคานึงเนาะอันนี้เป็นกล่องละสามร้อยบาทสามร้อยหกร้อยเก้าร้อย พันสองร้อยบาทเฮ้ย <laughs> ตามที่ตัวไปเฮ็ดคลิปแรกแล้วนะทุกคนเนาะทางมืดมืดอยู่ห้าแสนห้าแสนหกสิบปลายพันแต่ว่าอันนี้ได้ยินเพื่อเอื้อยเพิ่นว่าซื้อมาให้นี่มืดอันนี้เฮาขอสอบถามเพิ่นดีๆเนาะว่าเพิ่นมืดเท่าใดเฮากะเกรงใจเพิ่นเนาะเพิ่นซื้อมาให้หลายเทื่อตัดได้พออันนี้เพิ่นมืดไปทั้งมืด สี่พันปลายกว่าบาทเนาะทุกคนเนาะบ่แม่นมืดน้อยๆให้พอไปเฮาห้ามไปไว้พุ่นเลยบ่ห้ามแล้วก็แก้ถุงยางแล้วก็หดน้ำเนาะ
อืม
ไปไว้ถุงโซ่มื้อนึงมันก็เสียบขาแหละมีดนะเอานี่ออกก่อนเดี๋ยวมันต้องได้แยกบ่ว่าพอเพิ่นว่าแยกเป็นจุดเป็นจุดเพิ่นว่ามันแต่ละแก๊สมันต้องพันต่างกันแหละสุสินางอันนี้นางขี้ดื้อเกือบตัวซื้อมาใส่สองบาททุกคนมันเห็ดเลยเลย <laughs> อีอีปักแหลมหมาปักแหลมไปห้ามตัวนั้นเลยบ่เอาทุกคนเดี๋ยวให้พอแกะอันนี้ถ่าเดี๋ยวตัวสิไปหามมาก่อนเนาะฮ้อนฮ้อนทุกคนมื้อนี้ก็ได้เอาไว้บนเก่านี่เนาะบนประจำมันก็ให้โฮมแน่มันมีโฮมจากต้นหมักม่วงแน่อหย่างแน่หลายๆอย่างเนาะแกะเพราะมีหน้าที่แกะบัดนี้หลายเลยทุกคนอ่ะเดี๋ยวตัวไปเอามาซอยพอกันเนาะมันนั่นน่ะเด้มันหนักมืดแล้วนะเอ้ยอันนี้เอาไว้คนละแก๊สเลยเนาะ
อืมเอ่อวันนี้เราจะได้มาแกะเป็นแต่ละกล่องแต่ละกล่องแต่ละกล่องมาเลียนปะแล้วจะได้รดน้ำก่อนเพราะว่ามันมันขาดน้ำด้นแล้วนี่นะมันแห้งหมดแล้วเอ่อมื้อนี้จะได้รดน้ำมันก่อนบำบัดรักษามันก่อนเพราะว่ามื้ออื่นก็ยังบ่ทันได้ปลูกเทื่อยังคาเวียกอยู่ซั่นมื้อนี้เราต้องได้เอาออกมารดน้ำมันก่อน หดน้ำให้มันซุ่มมันเย็นก่อน
หลายเลยทุกคน
โอ้ถูกถูก
ร้อยต้น ฮ่า ฮ่า สุดๆเนาะ พี่เพชรเนาะ บ่ฮู้สิเว้าหยังเลยเฮาไปถามเอื้อยเพิ่นมันก็ เอื้อยเพิ่นก็ว่าบ่เป็นหยัง เอื้อยยินดีสนับสนุนเพราะว่า ก็คือว่าแหละเราเห็นความตั้งใจของเฮาเนาะของตัวก็พอแล้วก็ เราก็อยากสนับสนุนอยากให้ตัวมี แนวเฮ็ดเนาะอยากให้สวนตัวมีแนวดีๆไปใส่ คิดว่าคันซื้อพวกนี้มาแล้วล่ะก็ สิได้ซอกคนมานอนเฝ้าละจังไหนก็ได้เพราะว่า เริ่มมีโจทย์เนาะแต่ว่า ซอกคนมากะ มีค่าใช้จ่ายเนาะก็เลยแบบ อืมจังไดดีสินะก็เลยว่า ปะปะไปเบิ่งในหนึ่งให้พ่อเที่ยวไปเบิ่งก่อนเนาะแล้วก็ โดนๆมาคันมี รายได้เข้ามาแล้วเราก็จึงสิจ้างคนไปเฝ้าเนาะเพราะว่า บ่มีคนเฝ้าก็บ่ได้เนาะต้องได้ต้องได้มีคนเฝ้า ลำบากนิดนึงเนาะทุกคน เพราะว่าตัวก็ต้องได้ออกไปนะ ไปฮ้อน มาสดใหม่ๆฮ้อนๆเลยกะย่าเนาะเดี๋ยว แล้วอันนี้แล้วเราตัวก็สิไปซักเครื่องซักของเตรียมเครื่องไปไทยเนาะ ส่วนเพิ่นสิแพ็คมาให้เฮาแล้วเป็นธรรมดาได้นี่ เยอะแยะมากมาย ได้ซอกซื้อดินเพิ่มมาที่น่ะดิ <laughs> มันสิหลายปะดิ เพราะว่าตอนนี้ตัวปลูกอ่าข้าวโพดสาลีค่อนข้างว่าเต็มสวนทุกคน บ่ฮู้ว่าสิทันไปปลูกตอนใดตัวนี้ เห็นบ่พอมันซื่นน่ะเฮาเลยหีบเลยมื้อนี้น่ะที่จริงตัวอยากนอนพุ่นแล้วก็อ่ะ อยากนอนพุ่นเนาะกันเนาะเพราะว่าอันนั้นก็เลยว่า นอนบ่ได้เนาะเฮาเป็นห่วงต้นไม้เพราะว่า สัวมันสิมาฮอดกะบ่แม่นธรรมดาเนาะแต่ว่ามื้อนี้มีความสำคัญแฮงที่จะไปส่งสการของ น้องชายของแม่ก่อนก็เลยว่า ไปพุ่นก่อน แล้วก็หลังจากเลี้ยวเวียกทางนั้นแล้วตัวก็ฮีบกลับมาเนาะกลับมาเพื่อสิไปหับต้นไม้ แล้วเฮาก็ย้านมันตายเนาะ อันนี้นี่เพิ่นตอนกิ่งบ่หรือเพิ่นเฮ็ดเอาตอนกิ่งเนาะพ่อเนาะ ตอนกิ่งก็บ่เห็นบ่เห็นบ่อนอันไหนเนาะบ่อนตอนเนาะ
มันติดซ่าก็บ่เห็นเขาต่อเขาอันน่ะพันพันงาติ
อ้าวคือสิแม่นพันงา โอ้ใบหล่นมาเลยทุกคนใบร่วงมาเลย คันว่าเฮาไปเอาซ่าอีกประมาณสองมื้อนี่เสียหายหนักเลย บางทีตัวสิขออนุญาตเด้อแบ่งให้พี่น้องคนละ ต้นสองต้นเนาะเพื่อให้เพิ่นไปปลูกอยู่ที่องศาเนาะบางทีตัวไปองศากาสิ ไปพุ่นเนาะ เพราะว่ามีพี่น้องมาแต่หงสามาส่งสการนั้นมาส่งสการพี่น้องแหละมาส่งสการน้องของแม่แหละไอ้ไอ้น้องเนาะพากันมาหมดเลยตัดเครือฟางก่อน บางทีตัวที่ขอแบ่งให้เพิ่นคนละ ต้นสองต้นเพื่อที่ไปแพร่พันธุ์ไปขยายอยู่ที่หงสาพุ่นเนาะ กะแม่นไผกะมักเรื่องเกษตรทุกคนไอ้ไอ้น้องเฮาน่ะมักเรื่องเกษตรเบิดเลย เวลาเนาะเป็นผู้ที่ว่าตัวที่เคยถ่ายคลิปคันทุกคนจื้อกะผู้นั่นแหละแฮงมักมักก่อนหมู่เลย เรามักเรื่องเกษตรนะ เราก็ว่าโอ้ยอยาก อยากเฮ็ดเด้อยากเฮ็ดเด้โทรมาหาตัวตลอดเนาะ แต่ว่าทุกคนบ่ได้ฮู้นำซื่อๆ อ้าย ใบเหียบ่ละทุกคนเด้ เดี๋ยวมื้ออื่นเด้อทุกคนเด้อคาดว่าสิได้เจอตัวอยู่พุ่นแล้วคันบ่มีหยังผิดพลาดเรื่องเอกสาร แต่ว่าเอกสารที่เฮาเฮ็ดไปก็หลายอย่างเติบเนาะตามที่ตัวยังบ่ได้เฮ็ดตอนนี้คือประกันตัวคิดว่ามันน่าจะมีประกันที่เขาเจ้าขายอยู่ อยู่ที่ ขวามิตรขวามิตรภาพเพิ่นเลยเนาะ เรื่องนี้
ประกันเขาขายอยู่จนขัวพวกนั้นเลย
แม่นบ่ ซื้ออยู่ลาวหรือฝั่งไทยวะ ประกันภัยนี่
ประกันไทยก็คือของไทยอย่างเดียว
แม่นบ่ แพง บ่ฮู้ว่าสิแพงสิถูกเท่าใดเนาะ ลำบากนิดนึงเนาะแต่ก็อยากลองทุกคนตัวบ่เคยไปไทยจักเทื่ออยากลองไปเปิดมุมมองตัวเองเนาะ ว่าสิเป็นจั่งใดแต่ว่าการไปครั้งนี้ก็ค่อนข้างว่ากังวลกังวลหลายอยู่ กังวลอีหยังกังวลบ่อนที่ตัวบ่เคยฮู้เกี่ยวกับไทยบ่เคยฮู้ว่าไปจั่งใดมาจั่งใดแต่ก็ ไปเอาประสบการณ์ข้างหน้าเอาเนาะ ที่ให้มีครูไปนำกับคือสิบ่มีดอกอูก็คาเวียกเนาะคาเวียกเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่นั่นแหละ แต่อูก็ว่าสิไปเด้แต่ว่าคือสิแล้วเวียกพุ่นติบ่ คือสิอีกดนเนาะอูเนาะตัวน่าจะกลับมาก่อนพุ่นแหละ แต่ยินว่าเพิ่น นัดไอ้อันแน่ไว้แน่อิหยังแน่แล้วเพิ่นสิไปหาไอ้อันแน่เนาะ
เต้ก็ไปนำเขาเทื่อ
บ่ได้ไปดอก เกรงใจเนาะ ไปหาเพิ่นเกรงใจเพิ่นน่าจะคันว่าไปคือสินำไปตอนที่ว่าอูสิ จากกับไอ้อันแน่แล้วเนาะคันว่าสิไปหาเราก็เกรงใจเราบ่แม่นหยังดอกบ่แม่นบ่อยากไปหาทุกคนเราเกรงใจเรา
เก่งอะหยัง
เกรงใจแล้วเนาะ
ขอกินหมู่เป็นเพื่อนเป็นผู้หนึ่งแด้เดี๋ยว คิดกับบ่ทัน ล่วงบ่ทันยื้อบ่ทันหลายเทื่อ ขอติดขอหอยนำแด้
ขอติดคอห้อย
เดี๋ยวสิว่า
เหี่ยบ่เนาะ
อืม
หล่นมาเลยทุกคนใบมันน่ะ คุณน่ะ กา มันเป็นแบบว่าการขนส่งเนาะขนส่งแบบบ่ได้ติเขาเจ้าใดแบบว่าการขนส่งที่มามันก็หลายมื้อเนาะทุกคนซั่วสิมาฮอดลาวแล้วก็มันเต็งกันแน่เต็งกัน สองสาม มื้อทุกคนก็เบิ่งจากที่เบ้านี่เห็นบ่มันจนเป็นสี่เหลี่ยมมันเต็งกันมานะ ด่วนๆเลย เข้า ไอ ซี ยู เลย โอ้ยโอ้ย โอ้ยุงก็หอมทุกคนในตอนนี้ ใครได้ใส่ส่งขายาวเสื้อแขนยาวเนาะ สั้นละเป็นเซ็ต แต่ก็มีอันนั้นเลยทุกคนมี เอฟ ซี บางท่านเนาะที่ว่าเคยเป็น เอฟ ซี ตัวนี้แหละบางทีบางทีเพิ่นก็อยู่ใกล้ๆบริเวณหนองคายเนาะเพิ่นก็บางคนก็ได้ทักมาหาตัวว่าสิมีมาไทยแล้วบ่ มีหยังให้ช่วยก็ช่วยเด้อทุกคน ตัวอยากให้ อันนี้อยากขอเลยก็ได้อยากขอเนาะอยากขอให้ทุกคนมาช่วยเนาะ ตัวอยากเฮ็ดบัญชีไทยแต่ว่าต้องมีผู้ค้ำประกันนะ คันว่าไผสะดวกก็รบกวนแน่เนาะรบรบกวน ช่วยเหลือตัวเรื่องนี้แน่เพราะว่าตัวอยากมีผู้ค้ำประกันในการสร้างบัญชีไทยเนาะตัวอยากสร้างบัญชีไทยบัญชีนึงเนาะ เพื่อที่แบบว่าตัวสิจับเงินไปจำนวนนึงเนาะไปใช้จ่ายในการเดินทางนั่นแหละแต่ว่าตัวบ่อยากพกเงินสดหลายเนาะ มันสิอันตรายให้กับตัวเองแล้วก็ อยากมีบัญชีเอาไว้บัญชีเลยอยากได้แล้วก็ไปกดเอา บางทีก็ได้ใช้เงินไทยเนาะสมมุติว่าสิไปซื้อเครื่องซื้อของอย่างต่างๆเราก็ต้องได้จ้างคนอื่นอย่างประมาณนี้นะจ้างคนอื่นโอนเงินให้แต่ว่าสมมุติเรามีบัญชีก็บ่ได้จ้างไผเนาะบ่ได้เสียอิหยังให้ไผหรือว่าแม่นไผอยากฝากอ่า ฝากงบในการ อิหยังต่างๆแหละบ่ว่าสิเป็นคือแต่กี้เนาะเพิ่นก็สิฝากตัวมา ไปซื้อเครื่องให้เด็กน้อยชนเผ่าอาคาเนาะ ก็คือ ต้องได้ผ่านบัญชีคนอื่นแล้วก็เขาเจ้าให้โอนเงินกีบให้เราเนาะโดยที่เราบ่ได้รับเงินบาทเนาะอันนี้ก็เป็นข้อเสียอันนึงที่เรา ที่เราบ่ได้ว่าซั่นซะก็เลยว่าอยากมีบัญชีเป็นของตัวเองในการซื้อขายโอนเงินอิหยังต่างๆให้มันสะดวกขึ้นกว่าเก่าเนาะ บัญชีที่ตัวอยากเฮ็ดก็คือบัญชีกสิกรไทยเนาะ หรือว่าแม่นไผที่เออแล้วก็แอปแอปอันของบัญชีกสิกรไทยบ่ฮู้ว่าสิเป็นแอปหยังเนาะคืออยู่ลาวสิเป็น บี ซี อี แอล วัน เนาะหรือว่า นี่แหละให้แบบ ใช้แอปในการ ซื้อขายหรือว่าการจ่ายเงินเนาะมันก็สะดวกสบายให้กับเรา โอ้ยยุงหอมทุกคนเลย ไม่ไหว โอ้หมดไปแก๊สนึง มือดินเขาเจ้าโคตรดี เบิ้งใบทุกคน ใบมันโมเมนต์หน่อยๆทั้งรูปอีกเอาทุกคนเดี๋ยวตัวชี้แกะแก๊สอื่นๆก่อนเนาะนี่ยังเหลืออีกสามแก๊สฮ่าทุกคนเลยแล้วจนได้ยุงกัดตัวกับตายเบิ่งทุกคนแรกๆแบบเขาไข่อันนี้ไข่ทงยางค่อยๆไข่เทละทงนี่อันนี้มันใบไม้ที่มันหล่นเนาะใบกกอันนี้ค่อยๆไข่หลังๆมามีจวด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 ตัดออกตัดออกเราไปทางนี้เลย <laughs> เอาอีกค่อยๆไข่หลังๆมาให้แห้งค่ำแห้งบ่ไหวทุกคนยุงแบบซุ่มเลยแถวนี้มันมืดๆแน่นะเฮ้ยมีแห้งแล้วทุกคนเนาะตอนนี้ต้นมะกระทันเอ้ยต้นสีดาเขามีแห้งแล้วเนาะได้ได้นำมาหดละนี่ตอนนี้นี่ใบมันกะค่อนข้างว่าล้นหลายเติมเนาะแต่ก็ฟื้นฟูมันก่อนเนาะทุกคนฟื้นฟูให้มันแข็งแรงก่อนแล้วจึงสิเอาไปนำไปปลูกเนาะแต่ว่าการไปปลูกนี่น่าจะมีแต่พ่อไปปลูกตัวชีไปไทยแล้วมืออื่นเนาะนี่ก็ประมาณนี้แหละทุกคนมีแห้งแล้วเนาะสบายสบายชิวๆแต่ก็บ่เซบ่ซิวปานไหนย้อนยุงนี่แหละทุกคนบริจาคเลือดบ่บริจาคเด้อ <laughs> เอาทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เท่านี้แหละมีแต่ฝากทุกคนฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็กด Subscribe หรือว่ากดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวคลิปต่อไปแน่สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายขอขอบใจอีกเทื่อนึงเนาะสำหรับเอื้อยเพิ่นที่ว่าฝากมาสีดามาให้หรือว่าฝรั่งเนาะหรือว่าฝรั่งมาให้เนาะมีโอกาสหน้าที่ว่ามันใหญ่มาละอย่าลืมเอื้อยอย่าลืมมาที่สวนโต่ยเด้อแล้วสิเอาฝรั่งให้กินเนาะฝรั่งแซ่บๆเนาะแล้วก็สิมีมะพร้าวแล้วก็อ่าเนี่ยก็ทุเรียนแล้วก็สิเอาอะโวคาโดเอาอย่างต่างๆเนาะเราไปแกงนอที่เด็ดเนาะทุกคนเนาะ <laughs> นอตัวกับไปปลูกคือกันสองสามกกแล้วก็มันสิมีนอไรอยู่หั่นเนาะคันมาถึกยามก็ได้กินคันมาบ่ถึกยามก็ได้กินนออื่นตัวก็สิไปซื้อบ่อื่นมาให้กินเนาะแล้วก็สิปลูกเครื่องแกงนอไว้ที่สวนตัวแล้วก็ไว้ต้อนรับแขกทุกคนที่ว่ามายามสวนตัวเนาะเอาขอตัวลาเข้าสองบ๊ายบาย